โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมเอง Zeulousfox นี่ผมจะมาเล่นโหมดแรงกับ skill ดิไข่หนูหยอกหยอกกระบองเพชร หนังสติ๊กกระบองเพชรนั่นเอง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงหิวขนม อันนี้คือ เอ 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 เอส เอ็ม อาร์ ครับ โอ เค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มา หนูชอบออกพวกนี้กัน
A robot mouse is on site.
โรคอะไร โรคอะไรกัน ชอบออกพวกนี้ โอ้ กระสอบทรายหน้า พูดถึงกระสอบทรายก็ นึกถึงจีนอสเลยว่ะ กระสอบทรายอันดับหนึ่ง เลย
A mouse is on site.
โอเค จบไว้ เอาตีว่าวอีก
The mice have picked up some cheese.
กระทิงบัก
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
They've pushed through a wedge of cheese. They've pushed through two wedges of cheese. Mouse has been rescued. A mouse has been rescued. Mice
มาเก่งระดับพระเจ้าเลย
A mouse has been eliminated.
เอาหุ่นร้อนอีก
Mouse picked up some cheese. The mice picked up some cheese.
A mouse has been rescued.
อืมฮึฮึอี easy กระโดดเป็นกระต่ายเลย
A mouse has been eliminated.
Easy easy แป๊บนึงนะ easy
A mouse has been rescued.
ผมกลัว กลัว ว่ามันจะซื้อยาต้อง
You're done for, little mouse. Oh, you're pretty good.
<laughs> บอกเลยเรื่องแค่นี้ easy เดี๋ยวผมโชว์การพิมพ์ได้ดูสิบวินะเอายี่สิบวิอะ เนี่ย ผม มือโปรนะเรื่องการ ห้าวิ
A mouse has been eliminated.
บ๊ายบายครับทุกคน เงี้ยวเงี้ยว